สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้นำเสนอเรื่องสุมนะสามเณร เรื่องมีอยู่ว่า มีอุบาสกท่านหนึ่งเป็นผู้มีความศรัทธามาก ให้ลูกชายชื่อสุมนะบวชเป็นเณร เพื่อคอยอุปถากพระอนุรุทธเถระ สุมนะเป็นเด็กที่มีบุญสั่งสมเก่ามาดีมากข้ามภพข้ามชาติ เพราะฉะนั้นเวลาบวช เพียงใบมีดโกนจรดปลายเส้นผม เณรสามารถพิจารณาแจ้งถึงความไม่เที่ยงของสังขาร แล้วบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันทันที พอปลงผมเสร็จทั้งศีรษะก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันทีเช่นเดียวกัน สุมนะสามเณรเมื่อได้บวชเป็นเณรแล้วได้คอยอุปถากดูแล พระอนุรุทธเถระ พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นเลิศทางด้านทิพยจักขุญาณ หรือเรียกว่าตาทิพย์ วันหนึ่งขณะที่พระอนุรุทธเถระกำลังเดินจงกรมอยู่ เกิดโรคลมเสียดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน สามเณรทราบอาการจึงรีบเรียนถามพระอาจารย์ว่าจะให้ช่วยรักษาอย่างไรบ้าง พระเถระบอกว่า ถ้าหากได้ดื่มน้ำจากสระอโนดาตได้จะหายเป็นปกติ สามเณรจึงอาสาไปเอาน้ำจากสระอโนดาตมาถวาย แล้วรีบเหาะไปที่สระอโนดาตทันที วันนั้นพญานาคราชกำลังเล่นน้ำอยู่กับนาคบริวารอยู่ พอได้เห็นสามเณรยืนอยู่ในอากาศเหนือศีรษะตนก็โกรธมากแล้วคิดว่า สมณะนี้เหาะมาทางอากาศทำให้ฝุ่นที่เท้าตกลงมาบนศีรษะของเรา ท่านคงต้องการน้ำในสระอโนดาตนี้แน่นอน แต่เราจะไม่ยอมให้น้ำอย่างเด็ดขาด ว่าแล้วพญานาคก็ขยายตัวแผ่พังพานปิดสระอโนดาตไว้ สามเณรเห็นอาการของนาคราชก็ทราบว่านาคราชกำลังโกรธมาก จึงกล่าวไปว่า นาคราชผู้มีฤทธิ์เดชกล้ามีกำลังมาก เรามาเพื่อจะขอน้ำไปรักษาพระอาจารย์ซึ่งกำลังอาพาธอยู่ ขอให้ท่านให้น้ำแก่เราด้วยเถิด นาคราชบอกว่าแม่น้ำใหญ่ๆไหลไปมหาสมุทรมีตั้งหลายสาย ทำไมถึงไม่ไปเอา จะมาเอาจากที่นี่ทำไม สามเณรรู้ว่าพญานาคคงจะไม่ให้น้ำง่ายๆ จึงคิดจะทรมานพญานาคให้คลายทิฏฐิมานะ จึงบอกไปว่า ท่านนาคราช พระอุปัชฌาย์ให้เรานำน้ำจากสระอโนดาตนี้เท่านั้น ขอท่านอย่าห้ามเราเลย พญานาคฟังยิ่งโกรธหนักขึ้น จึงท้าสามเณรประลองฤทธิ์ สุมนะสามเณรปรารถนาจะยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงเด่น ให้เหล่าเทวดาพรหมอรูปพรหมได้เห็นอานุภาพของพระรัตนตรัย จึงใช้ฤทธานุภาพเหาะไปหาเทวดาทุกชั้นฟ้า เพียงแค่เวลาชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไปถึงพรหมโลก ประกาศให้เทวดาและพรหมได้มาเป็นสักขีพยานว่า เราเป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต่อสู้กับปัณณกะนาคราชที่สระอโนดาต ขอท่านทั้งหลายจงไปดูความพ่ายแพ้หรือชัยชนะที่จะเกิดขึ้น เพื่อเป็นพยานให้กับเราด้วย
เหล่าเทวดา
ทั้งหมดฟังคำของสามเณรแล้วก็มาประชุมกันเนืองแน่นเต็มบริเวณ ซ้อนกันอยู่รายรอบสระอโนดาต ขณะนั้นพญานาคก็แปลงร่างขนาดใหญ่แผ่พังพานไม่ให้สามเณรนำน้ำไปได้ สามเณรก็เริ่มประลองฤทธิ์กับพญานาคราชโดยเหาะขึ้นไปกลางอากาศแล้วเนรมิตกายสูงขึ้นถึงสิบสองโยชน์ เหยียบพังพานของพญานาคราชกดหน้าให้คว่ำลง ทันทีที่เหยียบลงไปบนพังพานของพญานาคเท่านั้นเอง แผ่นพังพานก็หดเล็กเหลือเท่าทัพพี น้ำในสระอโนดาตก็พุ่งขึ้นมาทำให้สามเณรลองใส่ภาชนะนำมาจนเต็ม หมู่ทวยเทพเทวาต่างแซ่สองสาธุการไปทั่วบริเวณ ในที่สุดสามเณรก็สามารถนำน้ำไปถวาย พระอนุรุทธเถระได้สำเร็จ เมื่อท่านฉันน้ำนั้น ก็หายจากอาการปวดท้องในทันที พระอนุรุทธเถระได้กล่าวกับพญานาคว่า มหาราช สามเณรท่านมีอานุภาพมาก ท่านจะไม่สามารถสู้รบกับสามเณรได้เลย ท่านจงให้สามเณรนั้นอดโทษแล้วกลับไปเสียเถิด พญานาคขอสมาสามเณร พญานาคย่อมรู้อานุภาพของสามเณร แต่ติดตามมาเพราะความละอาย ลำดับนั้นพญานาคก็ให้สามเณรอดโทษตามคำขอของพระอนุรุทธเถระ ขอขมาลาโทษต่อสุมณะสามเณรเรียบร้อยแล้ว ได้กล่าวว่าหากเมื่อใดต้องการน้ำในสระอโนดาต ก็จะรีบนำมาถวายโดยทันทีต่อมา
ในการ
พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องการประกาศคุณของสุมณะสามเณรให้ปรากฏ จึงได้ประกาศให้สามเณรทั้งหมดห้าร้อยองค์นำน้ำจากสระอโนดาตมา ล้างพระบาททั้งสองข้างของพระพุทธองค์ แต่ไม่มีสามเณรองค์ใดรับอาสาไปนำน้ำสระอโนดาตมาได้ พระเถระต่างๆได้สอบถาม โดยลำดับจากสามเณรแต่ละองค์แล้ว สามเณรแต่ละองค์ตอบเหมือนกันคือ มีจิตอาสาที่จะไปรับทำแต่ว่าไม่มีความสามารถทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้เลย จนเหลือสามเณรองค์สุดท้ายก็คือสุมณะสามเณร และสุมณะสามเณรก็สามารถไปนำน้ำในสระอโนดาตมาล้างพระบาทของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สำเร็จ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่าสุมนะเธอมีอายุเท่าไหร่ สามเณรกราบทูลว่ามีอายุเจ็ดขวบพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าสุมนะ ถ้ากระนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ดังนี้แล้ว ได้ประทานทายชะอุปสมบท ได้ยินว่าสามเณรผู้มีอายุเจ็ดปีสองรูปเท่านั้น ที่ได้อุปสมบท คือสุมณะสามเณรรูปหนึ่งและโสปากะสามเณรอีกรูปหนึ่ง เมื่อสุมณะสามเณรอุปสมบทเรียบร้อยแล้ว ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย กรรมนี้อัศจรรย์ยิ่งนัก อานุภาพของสามเณรน้อย แม้เห็นปานนี้ก็มิได้ อานุภาพเห็นปานนี้ แต่พวกเราก็ไม่เคยเห็นแล้วในกาลก่อน บัดนี้ในกาลนี้เราได้เห็นแล้ว สมบัติเหล่านั้นย่อมสำเร็จแก่เด็กๆได้เช่นกัน น้อมกราบพระบาท พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธสาวกทุกๆพระองค์ด้วยเสียงเกล้า อนุโมทนาท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ ทิพสตอรี่